กรณีที่ยอดอนุมัติต่ำกว่าราคาจะซื้อจะขายคำถามคือเราจะไปโอนในยอดไหน ยอดนี้นะคะ โอนในราคาสัญญาจะซื้อจะขายที่เราเขียนในสัญญายื่นธนาคารเลยค่ะ ในเคสนี้นะคะเขาอนุมัติอยู่ที่เท่านี้นะจ๊ะสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท อนุมัติในยอดนี้นะคะ แต่ว่า ค่าโอนนะคะ เราไปคิดในยอดนี้ค่ะ เพราะว่าเราเขียนราคานี้ในสัญญาจะซื้อจะขายไปแล้ว ก็คือสามล้านหนึ่งแสนค่ะ ค่าจดจำนองแล้วพี่ไปคิดในยอดไหน ค่าจดจำนองนะคะ คิดในยอดนี้เลยค่ะ ยอดอนุมัติสุทธิก็คือยอดนี้นะคะ ในกรณีที่เคสนี้ซื้อประกันเพิ่มนะคะ มันอาจจะบวกไปประมาณสักห้าหมื่นหรือบางเคสอาจจะมากกว่านั้นนะคะ ก็จะต้องบวกไปในยอดอนุมัติตรงนี้นะ ก็จะบวกรวมกันแล้วกลมๆสองยอด ก็จะกลายเป็นยอดจดจำนอง ซึ่งเราจะไปคิดยอดนี้นะคะ แต่เผอิญว่าเคสเนี้ยเขาไม่ได้ซื้อประกันเพิ่ม ดังนั้นก็จะมาอนุมัติอยู่ที่ยอดนี้ค่ะ ถ้าใครรอยอดอนุมัตินะคะพี่แต้วก็ขออวยพรให้ทุกคนสมหวังทุกประการจ้า